สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ ใช้ริบบิ้นสามเส้นค่ะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ ลายนี้ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ แบบนี้นะคะ สีหรือริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชรทึบนะคะ เนื้อละเอียดนะคะ ตัวนี้ เบอร์สองค่ะ ตาหัวใจนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสามเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นให้เหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วแบบนี้ค่ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ เราจะพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ด้านที่ยาวนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่สามสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สองเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงทั้งสามเส้นให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ เราจะได้สามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะพับริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ เฉียงขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านขวามือพับเฉียงขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็ล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับรีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนฝึกทำใหม่นะคะ กลัวตรงนี้จะเลื่อนหลุดนะคะ ก็ใช้เทปใสนะคะ ติดไว้ก่อนก็ได้นะคะ คนไหนทำเป็นทำคล่องแล้วไม่ต้องติดก็ได้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะได้ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสามเส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นทับกันด้านบนสามเส้นแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สามเส้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมา แบบนี้นะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างเขาก็จะโผล่ด้านหลังตรงนี้นะคะ สามเส้นนะคะ จากนั้นเราจะให้ด้านบนเหลือริบบิ้นแค่สองเส้นค่ะ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ วางลงมาแบบนี้เลย จากนั้นเรายกริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้ายช่วยจับไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นนี้ก็วางไว้แบบนี้ ใช้นิ้วชี้เราดันริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ออกมานะคะ ออกมาสองเส้นแบบนี้นะคะ ปัดสองเส้นที่เหลือไว้ด้านหลังแบบนี้ เราจะเอาสองเส้นที่เหลือนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ตรงนี้ค่ะ เอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ปล่อยนะคะ เส้นที่สองนะคะ สอดผ่านห่วงที่หนึ่งมาโผล่ห่วงที่สองตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย ให้ริบบิ้นโผล่มาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ปล่อยมือริบบิ้นเราก็จะยุ่งยุ่งหลวมๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ ระวังริบบิ้นบิดผิดรูปด้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะยังไม่แน่นนะคะ ริบบิ้นจะยังหลวมอยู่นะคะ กดตรงนี้ลงนิดนึงก็ได้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ ลักษณะนี้ยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ ดึงนิดเดียวนะคะ แบบนี้เราจะได้แบบนี้ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สองค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สอง ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ ด้านล่าง จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สอง ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองค่ะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านบนเราจะเหลือริบบิ้นอยู่สองเส้นแบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกนะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย สังเกตว่ามุมสามเหลี่ยมเขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ สอดช่องเดิมนะคะ แต่เบี่ยงให้ริบบิ้นมาโผล่ช่องที่สองค่ะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะยังไม่แน่นนะคะ ริบบิ้นจะยังหลวมอยู่นะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะไล่ดึงในขั้นตอนนี้นะคะ ไล่ดึงทั้งหกเส้นนะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ จากนั้นเราจะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สองนะคะ หนึ่ง สองนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ สอดจนครบทั้งหกเส้นเลยนะคะ แบบนี้เลย สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดครบแล้วเราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ริบบิ้นจะยังไม่แน่นแล้วก็จะยังไม่เท่ากันนะคะ เราจะไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงทั้งหกเส้นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ พอเราดึงกระชับนะคะ เราก็ จะบีบด้านข้างแบบนี้นะคะ บีบแบบนี้นะคะ หมุนหมุนแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อให้ริบบิ้นเท่ากันนะคะ แล้วก็ไล่ดึงอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง พลิกกลับด้านมาค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ ใช้มือซ้ายประคองไว้นะคะ ค่อยๆไล่ดึงอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ให้กระชับนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้เลย จากนั้นค่ะ เราจะมาทำ ตรงนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้เลย ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปสามเส้นเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ เราใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นด้านบนอยู่สามเส้นแบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ลอดเข้าช่อง ช่องนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สองนะคะ สอดช่องเดิมนะคะ แต่เราเบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ ช่องที่สอง ตรงนี้นะคะ สอดช่องเดิมนะคะ เบี่ยงให้มาโผล่ช่องที่สองค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ สอดช่องเดิมค่ะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สามแบบนี้นะคะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เขาจะยังหลวมอยู่นะคะ พลิกกลับด้านมา ไล่ดึงในขั้นตอนนี้ค่ะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ ดึงทั้งหกเส้นเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ พลิกด้านกลับมาดู เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดตามแนวค่ะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองเหมือนเดิมนะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดาเลยค่ะ แบบนี้เลย สอดจนครบทั้งหกเส้นเลยนะคะ พลิกด้านกลับมาดูด้านบนนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ ทั้งหกเส้นนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ด้านบน ประมาณนี้ ไล่ดึงนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำตรงนี้นะคะ กลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆจับแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ จากนั้นสอดช่องด้านหน้าเลยนะคะ ช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นผูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้แล้วดันตรงนี้ไว้นะคะ ดันตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้เขาได้ลักษณะนี้ค่ะ ดันตรงนี้ลงนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ใช้นิ้วชี้เรากดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้น โค้งให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ลงแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้น ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ไว้แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ไว้ แล้วก็ดึงนะคะ ก็ดึง เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จะได้แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกค่ะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะจับตะแคงแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงค่ะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะดันกลีบนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้ค่ะ ดึงด้านล่างนะคะ ดึงแล้วก็ดันขึ้นมา แบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ เส้นที่สองนะคะ เพื่อนๆจะวนไปทางซ้าย หรือวนไปทางขวาก็แล้วแต่ถนัดนะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ แบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันกลีบขึ้นมา แบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่สาม พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดนะคะ ทำจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันค่ะ ดันกลีบขึ้นมา แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ดันกลีบขึ้นแบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้นะคะ สอดนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งดันกลีบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ดันกลีบนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงจัดกลีบให้เท่ากันนะคะ พลิกด้านกลับมาดูกลีบนะคะ แล้วก็จัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้กลีบประมาณนี้เลย จากนั้นเราจะเก็บริบบิ้นส่วนเกินนะคะ พับนะคะ จับตะแคงแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบเราช่วยดึงออกมานะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ ถ้ากลีบเขาเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงนิดนึงค่ะ ดึงแล้วก็พับ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้เลย ถ้าเด้งนะคะ เราก็ดึง ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้แล้วก็ดึง พับนะคะ สอดค่ะ ดึงนิดนึงค่ะ พับ สอดนะคะ ทำจนครบทั้งหกเส้นค่ะ ดึงนิดนึงค่ะ พับ สอดนะคะ ดึงนิดนึงนะคะ พับ สอดนะคะ ด้านหลังเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พลิกด้านกลับมาดูกลีบด้านบนนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็สามารถจับแบบนี้นะคะ ใช้แหนบช่วยดันเหรียญลงไปนะคะ แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ